5 แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนตุลาคม 2563 หลังจากที่ต้องเจอเรื่องหนักๆมาตลอดทั้งปีสำหรับหลายคนที่กำลังมองหาการลงทุน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นหรือลงทุนอะไรดี โดยเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ในฐานะที่อยู่กับแวดวงแฟรนไชส์มายาวนาน วันนี้จะขอมานำเสนอ 5 แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนตุลาคม เพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านที่สนใจว่าธุรกิจแฟรนไชส์ไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดไปดูกันเลย 1. โอเว่อร์ฮีท สมูทตี้ ยุคที่เมนูสุขภาพกำลังมาแรง แฟรนไชส์ โอเว่อร์ฮีท สมูทตี้ จึงชูจุดเด่นเครื่องดื่มสมูทตี้ที่เน้นมะม่วงน้ำดอกไม้เป็นหลัก โดยเป็นสมูทตี้ผลไม้ 100% ไม่ผสมหัวเชื้อ ในราคาเริ่มต้นเพียง 45 บาท ที่จะมาพร้อมกับเมนูยอดฮิตเช่น มะม่วงปั่นข้าวเหนียวมูน มะม่วงปั่นสาคูกะทิสด มะม่วงปั่นเฉาก๊วยกะทิสด จึงเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์แนวใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีสินค้าเป็นที่ต้องการของคนไทยและต่างชาติ สำหรับค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 89,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆ สอนเทคนิคการขาย พร้อมส่งเสริมการตลาด รวมไปถึงเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย และยังให้สิทธิ์ 1 อำเภอ 1 สาขาเท่านั้นค่ะสนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 098-193-8390 2. อีแซ่บอีสาน อาหารอีสานยังคงเป็นเมนูยอดฮิตที่ไม่ว่าจะเปิดร้านที่ไหนเมื่อไหร่ก็ขายง่ายขายดี และยิ่งถ้าได้ลงทุนกับแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพ ยิ่งทำให้มีกำไรได้เร็วขึ้น โดยอีแซ่บอีสานเป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารอีสานที่มีวิธีการปรุงด้วยผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป จึงทำให้ง่ายสะดวกรวดเร็ว โดยในทุกสาขาจะมีรสชาติคงเดิมเสมอ ทั้งยังมีตำรับอาหารที่ปริมาณแต่ละจานคงที่สามารถคิดคำนวณต้นทุนได้ชัดเจน ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 40 แห่ง และมีแนวโน้มจะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 49,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือการอบรมพนักงานก่อนเปิดร้าน การสอนเทคนิคการทำธุรกิจ การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การอบรมสอนทำเมนูต่างๆ พร้อมอุปกรณ์ในการเปิดร้านแบบครบเซต จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ใครอยากเป็นนายตัวเองควรเลือกลงทุนอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 064-949-1541 3. ถั่วแผ่นนคร สินค้าแบบง่ายๆ ก็สามารถขายได้และมีรายได้ที่ดีได้เช่นกัน โดยแฟรนไชส์ถั่วแผ่นนครเป็นธุรกิจที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน สามารถทำคนเดียวได้ โดยใช้เทคนิคการทอดเฉพาะของถั่วแผ่นนคร จึงเป็นแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานกว่า 31 ปี จุดเด่นของสินค้าคือ มัน กรอบ อร่อย ไม่มีกลิ่นเหม็นของน้ำมัน สินค้าสามารถเก็บได้นานเป็นสัปดาห์ ทั้งยังเป็นของฝากให้คนได้ทุกเพศทุกวัย ธุรกิจนี้สามารถทำได้ทั้งบริเวณหน้าบ้าน หน้าอาคารพาณิชย์ ตลาดสด สถานที่ชุมชนต่างๆ ค่าแฟรนไชส์การลงทุน 25,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคือ พิมพ์ทอดถั่วสแตนเลสอย่างดีจำนวน 60 พิมพ์ แป้งทอดกรอบถั่วแผ่นนคร 30 กิโลกรัม พร้อมป้ายไวนิล และสอนเทคนิคการทอดให้ประกอบอาชีพได้ทันที สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 088-444-6060 หรือ 083-395-5060 4. โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเด็กอนุบาลยีราฟ ธุรกิจการศึกษายังน่าสนใจและมีแนวโน้มเติบโตได้อีกมาก โดยเฉพาะหลักสูตรสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก โดยโรงเรียนสอนภาษาอนุบาลยีราฟ มุ่งเน้นสอนภาษาอังกฤษให้เด็กตั้งแต่อายุ 4-12 ปี เน้นเรียนผ่านการทำกิจกรรม การเล่น เพื่อเด็กจะได้ความรู้และความสนุกสมวัย สมกับสโลแกน โรงเรียนที่ออกแบบโดยพ่อแม่ ซึ่งมีแรงบันดาลใจคือลูก และความรักในการเป็นครู ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 58 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 390,000 บาท โดยมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการลงทุนประมาณ 700,000 ถึง 1 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับขนาดของโรงเรียนและการตกแต่ง โดยทางแฟรนไชส์ให้สิทธิ์ 1 สาขา 1 อำเภอ พร้อมการอบรมบุคลากร สอนเทคนิคการทำธุรกิจ พัฒนาหลักสูตรการสอนให้อย่างต่อเนื่องด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-153-1040 5. แบร์ แอนด์ วาฟ แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกงและไอศครีมโฮมเมด ชูจุดเด่น อร่อยเหมือนกินที่ฮ่องกง โดยมีโรงงานเป็นของตัวเอง มีวัตถุดิบทุกชนิด ผลิตและจัดจำหน่ายได้เอง สามารถคำนวณต้นทุนและจุดคุ้มทุนได้อย่างละเอียด ทำให้การลงทุนมีประสิทธิภาพสูงสุด และยังมีระบบ master ช่วยดูแลแฟรนไชส์ซีได้อย่างทั่วถึง พร้อมอัปเดตเมนูใหม่ๆให้ทุก 2 เดือน ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 29,900 บาท หรือสามารถเลือกแพ็กเกจการลงทุนได้ตามต้องการ โดยทุกแพ็กเกจจะได้รับอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน สอนเทคนิคการทำขนม และสอนวิธีการบริหารจัดการร้านได้อย่างมืออาชีพ และยังส่งเสริมการตลาดออนไลน์ให้ผู้ลงทุนอีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 091-009-7147 092-942-9504
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ